CATdatacom Connecting Dreams Cat Telecom ได้จัดงานแสดงนวัตกรรมให้บริการสื่อสารข้อมูล ภายใต้ชื่องาน CATdatacom Network Showcase โดยภายในงานนะครับ จะจัดแสดงแอปพลิเคชันที่หลากหลายมาก ซึ่งอยู่บนโครงข่ายประสิทธิภาพสูงของ CATdatacom หนึ่งในนั้นก็คือ Cat Private Line
บริการ Cat Private Line เป็นบริการวงจรสื่อสารข้อมูลส่วนบุคคลความเร็วสูง ที่เชื่อมโยงทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ มีการรับประกันความเร็วการให้บริการตลอดเส้นทาง บริการ Cat Private Line ทำงานบนเทคโนโลยี เอส ดี เอช บนโครงข่ายใยแก้วนำแสง รองรับการใช้งานหลากหลายแอปพลิเคชัน เช่น การใช้งาน Voice over ไอ พี Video Conference การใช้งานระบบ ซี ซี ที วี บริการ Cat Private Line สามารถให้บริการที่ความเร็วตั้งแต่ หกสิบสี่ กิโลบิต per second จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เมกะบิต per second โดยมีรูปแบบการให้บริการทั้งหมด สอง รูปแบบด้วยกัน คือรูปแบบการให้บริการแบบ point to point ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงแบบจุดต่อจุด และรูปแบบการให้บริการแบบ point to multipoint ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงแบบ หนึ่ง จุดต่อหลาย ๆ จุด CATdatacom สามารถให้บริการ Cat Private Line ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศและระหว่างประเทศ โดย Cat Telecom สามารถให้บริการวงจรส่วนบุคคลระหว่างประเทศแบบ One Stop Service โดยร่วมมือกับพันธมิตรที่เป็น Global Network Operator ระดับแนวหน้าของโลก Cat Private Line จึงเหมาะสำหรับหน่วยงานและกลุ่มธุรกิจที่คำนึงถึงประสิทธิภาพและคุณภาพตลอดจนความปลอดภัยในการรับส่งข้อมูลเป็นสำคัญ ปลอดภัยจนรู้สึกได้ Cat Private Line
CATdatacom Connecting Dreams.